สวัสดีค่ะ กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรเขาแก้ว ยินดีต้อนรับค่ะ
กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรเขาแก้ว หมู่ที่ 6 ตำบลปะตง อำเภอสอยดาว จังหวัดจันทบุรี เกิดจากการรวมกลุ่มของสตรีในภาคเกษตร โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้คนในชุมชนมีความเป็นอยู่ ด้านคุณภาพชีวิต เศรษฐกิจสังคม และสิ่งแวดล้อม ในครัวเรือนที่ดีขึ้น โดยจัดให้สมาชิกกลุ่มได้มีการพบปะ แลกเปลี่ยนความคิด และประสบการณ์ด้านการเกษตร และเคหกิจเกษตร ซึ่งจะทำให้สามารถลดต้นทุนการประกอบอาชีพเกษตร สร้างอาชีพเสริมให้กับสมาชิกในกลุ่มได้
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางประจุนป้องมณี เป็นประธานกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านเขาแก้ว กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านเขาแก้ว จัดตั้งมาเมื่อปี พ.ศ. 2524 โดยมีนางสมหวังหนูเย็นเป็นประธานกลุ่ม นางประจุนป้องมณีเป็นรองประธาน คุณประกายรัตน์บัวเฟื่องเป็นเคหกิจเกษตร ได้จุดประกายให้มีการรวมกลุ่ม คุณธนัทจันเกตเกษตรตำบล ได้มาส่งเสริมให้กลุ่มแม่บ้านได้ทำขนม และปลูกผักในครัวเรือนเพื่อความยั่งยืน
กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรเขาแก้ว มีกิจกรรมที่ทำให้สมาชิกสามารถพึ่งพาตนเองได้ ได้แก่ กิจกรรมด้านการออมเงิน การแปรรูปอาหาร ได้แก่กล้วยตาก กล้วยหนึบ การทำกระเป๋าจักสาน และผักสวนครัวปลอดภัย ด้านการออมเงิน ทางกลุ่มได้ส่งเสริมให้สมาชิกได้เห็นความสำคัญของการประหยัดอดออม โดยกำหนดให้มีการออมเงินทุกเดือน ซึ่งจะมีการปันผลให้แก่สมาชิก ทำให้มีเงินทุนในการต่อยอดทำกิจกรรม สร้างอาชีพ สร้างรายได้สู่ครัวเรือน สร้างความมั่นคงในอนาคต ด้านการแปรรูป ทางกลุ่มมีผลิตภัณฑ์แปรรูปผลผลิตทางการเกษตรที่โดดเด่น ได้แก่ กล้วยตากและกล้วยหนึบ ซึ่งเกิดจากการปรับปรุงพัฒนาสูตรการทำมาอย่างต่อเนื่อง ตามยุคสมัย ให้ถูกสุขอนามัย ถูกใจผู้บริโภค
สวัสดีค่ะ พี่ตุ๊กนะคะ กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรเขาแก้วนะคะเราทำกล้วยอบลมร้อนนะคะที่เราตากสมัยก่อนก็เป็นใช้สังกะสีตากกับแดดแต่ถ้าแดดว่าแดดไม่พอหรือแดดไม่แรงจนเกินไปเนี่ยกล้วยก็จะไม่สามารถที่จะแห้งได้นะคะฝุ่นคือปัญหาที่มันเกิดจากที่กล้วยที่จะเสียที่มันไม่ได้รูปแบบก็คือเป็นฝุ่นละอองค่ะอย่างเงี้ยเราเก็บเข้ามาในบ้านก็จะทำให้เป็นเชื้อราหรือว่าเป็นจุดด่างดำได้นะคะเราก็เลยมาเปลี่ยนเป็นวิธีใหม่ใช้ เครื่องอบลมร้อน เราก็เอากล้วยที่มันสุกงอมที่เราเก็บไว้ที่บ่มไว้นะคะ เราก็มาแกะแล้วเราก็มาแช่น้ำเกลือค่ะ มาแช่น้ำเกลือ เอามาตากกับตะแกรงที่จะเข้าตู้อบ ที่ลมร้อนค่ะ พออบเสร็จผลจะออกมาดีค่ะ แล้วก็เราก็ขายได้ รสชาติก็ดีค่ะ ก็มีลูกค้าสั่งเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้เราก็ขายได้แล้วออเดอร์ก็มีเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆต่อเดือนนะคะ
กล้วยที่กลุ่มนำมาผลิตนั้นเป็นผลผลิตจากครัวเรือนและแปลงรวมของกลุ่มที่ช่วยกันดูแลคัดสรรควบคุมคุณภาพตั้งแต่ในแปลงจนถึงมือผู้บริโภคไม่มีของเสียเหลือทิ้งตลอดกระบวนการผลิตเพราะทุกส่วนของกล้วยสามารถนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้การทำกระเป๋าจักสานกิจกรรมที่เกิดจากกระแสรักโลกที่ผสมผสานความสวยงามเป็นแฟชั่นตามสไตล์ผู้หญิงที่สร้างรายได้ให้แก่สมาชิกสูงวัยที่ไม่สามารถทำงานหนักได้
ทำตะกร้านะคะกศนค่ะกศนเข้ามาสอนเขามาแนะนำว่าทำตะกร้าบางทีเราก็จะได้มีอาชีพเสริมค่ะพอทำก็มีคนมาสั่งซื้อค่ะก็เลยค่ะทำมาเรื่อยๆเป็นปีแล้วค่ะแต่การตอบรับก็ดีค่ะเราเอาเส้นพลาสติกมาทำมันทนทานใช้ได้นานใช้เป็น10 ปีมันลดขยะค่ะมันลดขยะ
การผลิตผักปลอดภัยกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรเขาแก้วมีแปลงรวมที่ให้สมาชิกได้มาทำกิจกรรมปลูกผักที่ปลอดภัยจากสารเคมีประกอบด้วยพืชผักสวนครัวหลากหลายชนิดไว้สำหรับบริโภคในครัวเรือนและเก็บขายสร้างรายได้ให้แก่ครัวเรือนและกลุ่มได้นำไปต่อยอดพัฒนากิจกรรมสาธารณประโยชน์และเป็นสวัสดิการให้แก่สมาชิกนอกจากนี้ยังได้มีการทำปุ๋ยอินทรีย์และน้ำหมักชีวภาพซึ่งเป็นปัจจัยในการผลิตพืชที่สำคัญ ไว้ใช้ในแปลงผักปลอดภัยแปลงกล้วยรวมถึงในสวนผลไม้ของสมาชิกจึงนับเป็นกิจกรรมที่สร้างรายได้และลดต้นทุนในการประกอบอาชีพของสมาชิกได้เป็นอย่างดี จากการดำเนินกิจกรรมของกลุ่มที่หลากหลายและก่อให้เกิดประโยชน์แก่สมาชิกกลุ่มได้มีการขยายผลสู่ชุมชนโดยเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรและด้านการผลิตพืชผักปลอดภัยให้แก่ผู้ที่สนใจได้มาศึกษาเรียนรู้นอกจากนี้กลุ่มยังเป็นกำลังสำคัญของหมู่บ้านในการดำเนินกิจกรรมสาธารณประโยชน์ต่างๆเช่นงานจิตอาสาพัฒนาหมู่บ้านจึงทำให้กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรเขาแก้วอยู่คู่ชุมชนบ้านเขาแก้วมามากกว่า 4 ทศวรรษ